วันนี้เป็นวันตรุษจีน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสามสิบแปดคือเถ้าแก่บอกว่าเจฟฟี่เดี๋ยวเราจะออกไปธนาคารกันเจฟฟี่ก็ไปแต่งตัวพร้อมที่จะไปธนาคารอะแต่ว่าอยู่ดีๆเขาเรียกกินข้าว งงมากเลย อะมาดูกันว่าที่นี่เขาฉลองกันยังไงนะมิงเกอร์为什么这么早吃啊？
过年了，
这个是中国文化这样子吗？
啊，中国文化就是这样子啊。
三点。
三点吃饭可以的，中国文化。
Oh my god！
啊，开心啊，发红包啊！
发红包
啊，对啊。
！Oh my god！那现在 Happy New Year! If you say that you get the money，恭喜发财。
恭喜发财
And then you say the name like uh, Boss Jackie.
我是 Jackie，
恭喜发财。
恭喜发财！马上恭喜发财！
<laughs> 红包เฮ้ยงงมากเลยอ่ะเขากินข้าวกันแล้วอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงอ่ะ คุณผู้ชม บ่ายสองโมงสี่สิบนาทีอ่ะ มาถ่ายกับข้าวไม่ทันอ่ะ โอ้ยสรุปว่าเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมนะ นี่คือไก่ โอ้ อันนี้ก็คือกุ้ง lobster นี่นี่ลูกชิ้นปลา นี่ปลา อันนี้ผัดกุนเชียง โอ้ my god ฟังเจีย恭喜发财真个恭喜发财 ตั้งใจจะไปธนาคารโดนเถ้าแก่หลอกอ่ะ恭喜发财新年快乐ใครจะไปรู้ว่าจะได้กินข้าวเย็นตอนนี้เนี่ย หลายคนถามว่าทำไมทุกคนถึงต้องโกนหัวนะ ก็เพราะว่าที่นี่ไม่มีช่างตัดผมนั่นแหละ อันนี้ของเจฟฟี่ หวังเหล่าจีเป็นน้ำจับเลี้ยงชาวจีนครับคุณผู้ชม นี่คือเป็นบรรยากาศปกติเลยเดี๋ยวเจฟฟี่ต้องเอาจานชามของตัวเอง เดี๋ยวกินไม่ทันทำยังไงอ่ะเถ้าแก่ยังไม่มาเดี๋ยวรอเถ้าแก่เถ้าแก่ไปเอาอั่งเปาแน่เลย เกิดมายังไม่เคยตรุษจีนที่กาน่าเลย นี่ครั้งแรกทุกปีเจฟฟี่จะกลับเมืองไทย เอามาแล้ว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 เฮ้ยก้ากองสีฟ้าฉาย อั่งเปาตัวตัวเกยตักข้าวก่อน ไม่หิว แต่ต้องตักข้าวก่อน ไม่รอแล้วกินก่อนฟังเจีย这个是什么啊อันนี้คือเป็ดเป็ดเป็ดคุณผู้ชม ไม่ได้ทะเลาะกันนะ อือหือรสชาติคนจีนสุดๆเลยอ่ะกลิ่นอายเครื่องเทศอืม Veronica, what do you have to say?
恭喜发财！
<laughs> Here.
谢谢。
谢谢ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> Hannah,
Madam,
say thank you in Thai.
ขอบคุณค่ะ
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 อันนี้คือแม่ครัวของเรา เถ้าแก่ นี่คือแต่งตัววันปีใหม่เหรอ
两千块啊！
ให้เงินอย่างนี้เลยเหรอแสนหนึ่งอยู่ในมือ
还有红包，慢慢过来。这都是红的啊，这钱是红的啊。
อ๋อ
来来，
ว้า
一箱一箱，每个人。
恭喜发财老板！哇！
钱的钱的都是钱的。
<laughs> 你不告诉我，我拿一叠一叠二十块， <laughs> 开心。那个五张，那个一百张，你下去你告诉我，เสียจุยทำไมมันไม่มีซองอ่ะ
你又不放心很哦，你怎么买啊？
哇哇，刘哥，
谢谢老板，谢谢老板，
谢谢老板，
谢谢老板，谢谢老板，
谢谢老板。
这么准的？
我这么准吗？这个是我的。สองร้อยสองร้อยห้าพันบาท 谢谢老板，新年快乐！威哥，新年快乐，Happy New Year！身体健康。